สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนักลงทุนทุกท่านค่ะ เข้าสู่รายการ Gen I
Gen I
รายการที่จะไขมุมมองความคิด
เปลี่ยนชีวิตนักลงทุนไปกับพวกเราสองคนคิวครับ
แจนค่ะ
วันนี้แขกรับเชิญของเราเป็นใครครับแจน
เป็นวัยรุ่นคนหนึ่งค่ะ ที่จะสามารถมาสร้างแรงบันดาลใจ แล้วก็เป็นแบบอย่างให้กับทุกๆท่านได้
อืมแปลว่าต้องไม่ธรรมดาพอตัว
อืม ไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ
เขาคือใครครับผม
นานิค่ะ นิจรีค่ะ
อืมนานี้นานี้
ใช่
งั้นเราก็ไปพบกับนานี้กันได้เลย
ค่ะ นานิ นิจจรีย์ นิธินวกร เด็กไทยที่สร้างเงินล้านด้วยตัวเองตั้งแต่อายุยังไม่ถึง ยี่สิบ และผู้เขียนหนังสือสร้างเงินล้านก่อนเรียนจบค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับนานิ นิจจรีย์ นิธินวกรค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก็จะบอกว่าดีใจมากๆเลยที่ได้เจอนานิ เพราะนานิเป็นคนที่เก่งมากๆเลย
คือแบบรุ่นนานี้นี่อายุรุ่นเท่าพวกเราแต่ว่าได้มานั่งตรงนี้นี่ต้องไม่ธรรมดา
ใช่ใช่ ใช่ ความสามารถนี่ล้นเลย
เขินเลย
<laughs> ก็อยากให้นานิแนะนำตัวเองสักนิดนึงค่ะว่าเป็นใครมาจากไหนเรียนที่ไหน
อยาก
ค่ะ ก็ชื่อนานินะคะ อย่างที่แจนบอกไปนิจรินนิธินวกร เป็นเจ้าของหนังสือเรื่องสร้างเงินล้านก่อนเรียนจบ
ค่ะ
นะคะ ก็ตอนนี้กำลังเรียนอยู่ปีเพิ่งจบปีหนึ่งค่ะ อาจจะแก่กว่าเด็กรุ่นเดียวกัน แต่ว่านะ เพราะว่า take gap year ไป ก็ตอนนี้เรียนอยู่ฮ่องกง U of Science and Technology สาขา Economics and Finance ค่ะ
ครับแล้วก็กิจกรรมมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยที่นานิทำได้ข่าวมาอ่ามีอะไรบ้าง
ใช่
โห ก็เยอะเหมือนกันนะคะ สมัยอยู่โรงเรียนที่สิงคโปร์นี่เรียนที่สิงคโปร์มาสี่ปีค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็สมัยนั้นก็เล่นยูโดเป็นนักกีฬาโรงเรียน
อืม
แล้วก็มีบำเพ็ญประโยชน์คือเป็นเอ่อรองประธานของยุวทูตของเอ่อเขาเรียกอะไรนะมูลนิธิศุภนิมิต World Vision ที่สิงคโปร์ค่ะ
อืม
แล้วก็แบบเอ่อนำทีมมาช่วยชาวบ้านขุดฝายสร้างนู่นสร้างนี่ที่จังหวัดน่านนะอำเภอบ่อเกลือ
อืม
ค่ะ
แล้วก็มีอะไรอีกล่ะ มีเป็นกรรมการนักเรียน แล้วก็มีจัดงาน One Day Without Shoe มีล้างรถเพื่อการกุศล คือมันเยอะมาก
อื
<laughs> นั่นแหละ
ม
มามาเป็นชุดจริง
กิจกรรม กิจกรรมเยอะมากจริงๆค่ะ แล้วกิจกรรมเยอะขนาดนี้นานี้มีวิธีการแบ่งเวลาของตัวเองยังไงคะ
อืมเพราะว่าจริงๆเขาเรียกว่าไงนะที่สิงคโปร์เนี่ยจะเรียนแบบเอ่อประมาณบ่ายโมงก็เลิกแล้วค่ะแล้วทีนี้เขาจะแบ่งแบบเอ่อซ้อมยูโดอาทิตย์ละประมาณสามถึงสี่วัน
อืม
ๆครับ
ก็ซ้อมตรงช่วงช่วงเย็นทีนี้พอเย็นเสร็จอ่ะก็บางวันถ้าไม่มีซ้อมยูโดก็อาจจะไปประชุมยุวทูตหรือว่าประชุมกรรมการนักเรียนแต่ก็มีชนกันบ้างเหมือนกันก็ใช้วิธีแบ่งร่าง
ค่ะ อืม ยังไงคะยังไง
แยกล่าง
ก็แบบสมมติสมมติประชุมสามโมงถึงหกโมงอย่างเงี้ยก็จะแบบประชุมยุวทูตก่อนแล้วแบบบอกว่าเฮ้ยต้องรีบกลับไปนู่นไปนี่ก็เอาวิ่งไปอีกที่ประชุมหนึ่งอะไรอย่างงี้
อ่าฮะ
เวลาเป็นเงินเป็นทองมากๆเลย
ค่ะ
ก็เราอย่างนี้นานี้นี่ก็คือตอนนี้ก็ลงทุนในตลาดหุ้น
ค่ะ
ใช่ไหมครับแล้วมีอย่างอื่นด้วยไหม
ก็มีเพราะว่าเออเขาเรียกว่าอะไรล่ะเป็นตลาดหุ้นไม่ใช่ asset อย่างเดียวที่เราลงทุนได้ถูกไหมคะนานี้จะเน้น
อ่าฮะครับผม
ค่ะ
เรื่องนี้เพราะว่าหลายๆคนตอนนี้รู้สึกหุ้นเป็นเทรนด์มากเลยเนาะแบบเข้ามาถึงก็คิดถึงหุ้นก่อน
ใช่
แต่จริงๆแล้วมีอีกตั้ง
ครับ
สามสี่ อย่างให้เราเลือกก็คือ business ใช่ป่ะคะ แล้วก็พวก paper asset paper asset ก็คือไม่ใช่แค่หุ้นอย่างเดียว อาจจะมีตราสารหนี้พันธบัตรนู่นนี่นั่น
อืมค่ะ
แล้วก็มีพวก commodity ทองกับน้ำมัน แต่ถ้าใคร
ครับผม
อืม
ซื้อทองไปเมื่อปีที่แล้วก็แนะนำให้ซื้ออีก asset หนึ่งนะคะ ซื้อเสื้อกันหนาวไว้เลย หนาวไปอีกนาน
<laughs> ติดดอย
อืม
ใช่
ลงกัน
ใช่แล้วก็อันสุดท้ายคืออสังหา แต่ส่วนตัวนั้นนี้เองตอนนี้ก็คือลงทุนแค่สองอย่างคือในตลาดหุ้นกับก็คือ paper asset อะคือตลาดหุ้นกับกองทุน
ค่ะ
แล้วก็ลงในธุรกิจนิดนึงก็คือแบบเปิดสอนติวพิเศษให้เด็กค่ะ
อืม อืม
แล้วอะไรเป็นจุดเริ่มต้นของนานี้ครับว่าในการเข้ามาเริ่มลงทุน
เอ่ออันนี้คงต้องเป็นคุณพ่อเลยละกันที่จุดประกาย ตอนนั้นยังไม่ได้ใช้ความรู้ยังไม่ได้ใช้ความสามารถเลยแต่คุณพ่อเขาแค่แบบจุดไฟให้นิดนึง
ค่ะ
คือตอนนั้นมีเงินแต๊ะเอียอยู่ประมาณแบบเกือบสองหมื่น
ค่ะ
แล้วคุณพ่อเขาก็เลยแบบเหมือนชวนเอามาแบบซื้อปตทให้ ทีนี้
อืม
เด็กๆเนี่ยก็ไม่รู้เรื่องหรอกว่าหุ้นคืออะไร แต่แบบเราเห็นเลยจากเงินสองหมื่นอ่ะพอขายทีนึงอ่ะเวลาผ่านไปห้าหกปีขายได้แบบเป็นแสน
โอ
แบบแสนนิดๆอะไรเงี้ยค่ะ
้
ก็เลยแบบจุดประกายเลยเฮ้ยถ้าเรา
ค่ะ
ออมเงินอย่างเดียวมันอาจจะแบบตอนนี้อาจจะแบบแค่เพิ่มขึ้นมาเป็นสองหมื่นห้าอะไรแบบเนี้ยแต่แบบ
อ่าครับ
พอมาลงทุนในหุ้นอย่างเงี้ยมันแบบดูโตเร็วก็เลยอันเนี้ยเป็นสิ่งที่จุดประกายค่ะ
อืมแล้วนานี้มีการศึกษาเกี่ยวกับการลงทุนเนี่ยจากที่ไหนบ้างคะ
อืมก็พอหลังจากนั้นอะพอขายปตทออกมาก็คิดว่าอยากจะลงทุนเอง แต่ว่า
ค่ะ
ก็คิดก่อนว่าแบบเฮ้ยหลายๆคนก็พูดว่าแบบเฮ้ยคนเจ๊งเยอะนะตลาดหุ้น
อืม
อืม
ก็เลยมาลองเล่น Click to Win ดูก่อนว่าแบบมันง่ายจริงหรือเปล่า
อืม
เพราะว่าตอนนั้นเหมือนซื้อปตทก็รู้สึกว่าหุ้นง่ายเนาะเพราะมันแบบแค่ตัวเดียวก็แบบพุ่งกระฉูดเลย
อ่าอ่าอ่าครับ
แต่ว่าพอพอเล่น
แล้วผลเป็นไงบ้าง
Click to Win ก็เน่าเละเทะเลยนะ <laughs> คือแบบดอยแดงทั้งทั้งพอร์ต อันเนี้ยพอเราเริ่มรู้ว่ามันไม่ง่ายเนี่ยก็เลยเริ่มศึกษาหาความรู้แบบอ่านหนังสือหุ้น ตอนแรกก็อ่านจากการ์ตูนก่อน เพราะว่าเป็นคนสมาธิสั้น
อืม
อ่า
ถ้าจะไปอ่านแบบปีเตอร์ลินช์เลยอย่างเงี้ยอ่านไม่รู้เรื่อง
อืม อืมค่ะ
ใช่ทีนี้พออ่านไปเรื่อยๆเนี่ยพอเราเริ่มรักกับมัน
อืมอืมอันนี้อันนี้สำคัญมากเลยเนาะต้อง
เหมือนตกหลุมรัก ใช่
อืม
แบบเริ่มจากความรักต้องมี passion กับมันก่อน
ใช่
พูดแบบเริ่มจากความรักใช่เลยแบบตกหลุมรักตลาดหุ้นอ่ะก็เลยแบบเริ่มอ่านไหวละก็แบบเริ่มอ่านของปีเตอร์ลินช์อ่านของคนคนนี้ค่ะก็จากตรงนี้แหละก็เรียนรู้จากแค่ในหนังสือแล้วก็
อืม
Click to Win แล้วก็เปิดพอร์ตจริงเลย
อืม
แล้วอ่านมาเยอะขนาดนี้นี่ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ บุคคลที่แบบเป็น
แรงบันดาลใจ
อ่าแรงบันดาลใจของนานิ
ค่ะก็ถ้าเอาเรื่องตลาดหุ้นอย่างเดียวนะไม่ใช่แบบเอ่อเรื่องเงินอย่างอื่นก็ปีเตอร์ลินช์เลยค่ะเป็นอยากจะไปชูป้ายไฟเป็นแฟนคลับปีเตอร์ลินช์ละ
อ่าครับ Peter Lynch
คือเขาสอนหลายอย่างจริงๆแล้วแบบคือในหนังสือเขานานี้ประทับใจเล่มหนึ่งที่สุดก็คือ One Up on Wall Street นะคะ
อืม
ครับ
ก็เขาจะแบ่งชัดเจนเลยว่าหุ้นน่ะมีหกประเภทมียังไงมั่งเป็นยังไงแล้วก็อธิบายวิธีการเลือกของเขาเลย
อืม
ค่ะแล้วก็วิธีการเลือกของเขามันจะไม่เหมือนเล่มอื่นๆเพราะเขาจะบอกเลยว่า ยิ่งยิ่งเราเรียนมาเยอะ ยิ่งเราแบบเรียนกราฟหรือว่าเรียนนู่นนี่นั่น มันจะวุ่นวายเกินไป เขาบอกว่าให้คิดแบบง่ายๆ ให้ใช้ความเป็นคนธรรมดาของเราอะเป็นตัวเลือกหุ้นแล้วเราจะได้เปรียบพวกนักวิเคราะห์ค่ะ
อืมแล้วนานี้มีเอาทฤษฎีเนี้ยมาใช้กับนานี้ในหุ้นตัวไหนบ้างอ่ายกตัวอย่างนิดนึง
อ่า ก็แทบทุกตัวเลยค่ะ เพราะว่าจริงๆ พูดตรงๆนะนี้ก็ไม่ได้โอ้โห เป็นเซียนวิเคราะห์กราฟอะไรเก่ง เพิ่งเพิ่งมาเริ่มเรียนกราฟกับพี่หยงที่ stock to morrow นี่แหละ
อืม
แล้วก็ปกติงบการเงินก็อ่านไม่เป็นอ่านแค่จากไอในหนังสือการ์ตูนหุ้นอ่ะเขาก็อธิบายมาแบบงบแค่สามอย่างแล้วก็แบบดู พี อี อะไรเงี้ย
ค่ะ
ครับครับ
พูดจริงๆก็คือดูแค่นั้นเลยแต่ว่าเราใช้ความเป็นคนธรรมดาคือยังไงล่ะ
ครับ
เหมือนแบบเรากลับบ้านอย่างเงี้ย เห็นเซ็นทรัลคนเยอะเห็น
อ่า
เซเว่นคนเยอะก็ อา ซี พี โอ น่าสนใจ ซี พี เอ็น น่าสนใจ
อ่า
อืม
หรือว่าเรียนเมืองนอกก็แบบไป airport บ่อย ก็ค่อยๆเห็นเทรนด์จากแบบแต่ก่อนพอเข้าไปปุ๊บก็คือเข้าได้เลย แต่แบบ immigration queue มันเริ่มยาวขึ้นอย่างเงี้ย
อ่าครับ
ก็เริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงว่าเฮ้ยนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะขึ้น ก็ไปดูงบการเงิน
อืม
คือดูจากตรงเนี้ยแล้วก็ไปดูงบการเงินพอโอเค
อืม
ไม่แพงเกินไปก็จัดเต็ม
อืมแล้วอะไร
เป็นแบบธุรกิจที่แบบสัมผัสได้ใกล้
ใช
ใช่ด้วยตัว
่
ตัว
เองค่ะ
ครับ
แล้วตะกี้ที่นานี้บอกว่าไม่แพงเกินไปตรงเนี้ยนานี้ดูจากอะไรคะ
ดูจาก พี อี แล้วก็แบบคาดการณ์การเติบโตอะค่ะใช่
โอเค
อืม
ทีนี้แบบอย่าง Airport อย่างเงี้ย เหมือนเขาเรียกว่าไงเดียคุณพ่อนานี้ทำงานอยู่ King Power
อืม
อ่า
เนาะ
ค่ะ
ครับ
อันนี้ก็คือเหมือนใกล้ตัวเลย เพราะว่าเขาก็ขาย duty free อยู่ เขาก็จะรู้เลยว่าแบบเฮ้ยมันจะมีการประมาณการของบริษัทด้วยว่าเอ้ยต่อไปนักท่องเที่ยวจะเข้าเท่าไหร่อะไรเงี้ยเราก็จะเห็นเลย
นักท่องเที่ยวจะเป็นยังไงอ่า ครับ
คือซื้อหุ้นที่อยู่ใกล้ๆตัวนี่แหละไม่ต้องไปคิดเยอะค่ะ แล้วก็อย่าให้
ใช่
พี อี แพงเกินไป แต่อย่างว่าเนาะเดี๋ยวนี้ตลาดเมืองไทย พีอี
<laughs> ใช่สูงมากใช่
สูงๆทั้งนั้น ต้องคิดให้ดีค่ะ
อืมอย่างนี้นี่ใช้ พี อี จี แบบปีเตอร์ลินช์ด้วยเลยเปล่าที่วัดวัดกับ
พี อีจีคือ
growth คือ พี อี เอามาเทียบกับ growth ว่าแบบ
ไม่ขนาดนั้นค่ะ ก็แค่แบบเอ่อคือนานนี้จะไม่ค่อยชอบหุ้นที่ พี อี แบบมากกว่า สี่สิบ เนาะ
อืม <laughs> มันก็สูง
อย่างอ่ะโอเคอะแต่แบบ
ก็ถือว่าสูงนะ
จริงเนาะ
สูงสูงคืออันนี้คือให้ไว้เยอะมากแต่นั่นแหละ
ครับ อ่าฮะอ่าฮะ
อืม
ถ้าเกิน สี่สิบ ไม่ไม่ดูแล้ว
ครับครับ
ค่ะ แต่ว่ามันก็แล้วแต่อะคือจริง
มันแล้วแต่แบบว่าอุตสาหกรรมไหนมันจะพีคนจะให้พรีเมียมมันเท่าไหร่
ๆถูก
อืม
ใช่ใช่ก็แล้วแต่อุตสาหกรรมเลยอย่างแบบ ซี พี เอ็น ซี พี เอฟ อะไรเงี้ยคนจะ
ครับครับครับ
อืม
ให้พรีเมียมเยอะ
ครับ
ใช่
แล้วตอนนั้นนานี้เคยซื้อหุ้นที่ พี อี สูงที่สุดก็คือ ซี เค นี่แหละชอกันช่าง
อ่า
ตอนนั้นเท่าไหร่คะ
พี อีพันพันเป็น
เป็นพันเลยนะ
โอ้โห
พันค่ะ
ช่วงช่วงก่อนอ่างบปีล่าสุดเนี่ยเป็นพันเลย
ใช่ใช่อืม
สูงมากสูงมาก
สูงมากจริงๆแต่ว่าซื้อเพราะว่ารู้ว่าแบบมันจะมีการประกาศผลกำไรพิเศษ ซึ่งจะทำให้ลด พี อี ลงมา คือเราต้องแบบดูเยอะอะค่ะ
ปัจจุบัน ปัจจุบันนี้ก็ไม่ไม่น่าจะเกินสิบมั้งครับใช่ไหม
ไม่ไม่เกินน่าไม่เกินยี่สิบอะค่ะที่แน่ๆใช่อ๋อแล้วก็ถ้าใครสงสัยว่าแบบเฮ้ยทำไมไปรู้ข้อมูลอะไรมาเยอะโอ้โหอันนี้ก็ไม่ได้ศึกษาเองขนาดนั้น
อืม
ลองเข้าไปเป็นสมาชิกของเนี่ยค่ะไทย วี ไอ
อ่า
อ่า
อ๋อ
ครับ
ในนั้นอะเว็บเอ่อร้อยคนร้อยหุ้นนะคะเว็บบอร์ดดีมากเลยคือเราพิมพ์หุ้นเข้าไปแล้วก็จะได้เห็น วี ไอ ต่างๆมาแสดงความคิดเห็นเราก็ไปดูดความคิดเห็นเข้ามา
ครับครับ
อืม
โอ้โหอย่างนี้นี่ นานี้นี่เป็น วี ไอ ตัวจริง
ใช่
<laughs> โอเคครับก็ช่วงต่อไปเราก็จะมาติดตามกันว่าเฮ้ย
แล้ว เป้าหมายของนานิจะเป็นอะไรสักครู่เดียวค่ะ
ครับสักครู่เดียวครับ
มาพบกันกับพวกเราอีกครั้งครับในช่วง I Know You Are Known หัวข้อในวันนี้เกี่ยวกับพาหนะที่ผมคิดว่าหลายๆคนเนี่ยขึ้นกันอยู่ไม่ทุกวันก็บ่อยครั้งครับหรือว่าบางคนก็ขึ้นจนกลายเป็นชีวิตประจำวันไปแล้วครับก็คือรถไฟฟ้า บี ที เอส ของเรานั่นเองครับว่าแต่ทำไมเราถึงมาพูดเรื่องนี้กันครับเพราะว่าหลายๆท่านเนี่ยคงทราบข่าวกันมาบ้างแล้วครับว่าโครงการขยายรถไฟฟ้าสายต่างๆเนี่ยซึ่งการขยายรถไฟฟ้าสายต่างๆเนี่ยจะหมายถึงการขนส่งสาธารณะก็จะมีการขยายขึ้นไปด้วยครับก็จะเกิดการขยายความเจริญนั่นเองครับดังนั้นสิ่งที่ตามมาคือการก่อสร้างการลงทุนมากมายที่จะขยายตามแนวรถไฟฟ้าไปด้วยเมืองจะขยายใหญ่ขึ้นครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนักลงทุนไม่ควรพลาดที่จะติดตามข่าวคราวเหล่านี้ครับแล้วเราจะมาคุยกันครับว่ามีธุรกิจใดบ้างที่จะได้ประโยชน์จากโปรเจกต์นี้แต่เราค่อยๆมาทำความรู้จักกับรถไฟฟ้าทั้งหมดและความคืบหน้าของการขยายในอนาคตกันก่อนดีกว่าครับเริ่มจากรถไฟฟ้าสามชนิดด้วยกันครับคือรถไฟฟ้าลอยฟ้ารถไฟฟ้าใต้ดินและ Airport Link เชื่อว่าทุกๆคนคงเคยขึ้นบ้างแล้วนะครับแล้วก็คงได้เห็นปริมาณของผู้โดยสารกันอยู่ทุกๆวันครับว่ามันแน่นขนาดไหนครับอย่างแรกเลยครับรถไฟฟ้ามหานครหรือว่า บี ที เอส SkyTrain นะฮะจากสถิติผลดำเนินงานบริการรถไฟฟ้า บี ที เอส ในรอบบัญชีเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับมียอดผู้ใช้บริการทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ล้านคนครับเพิ่มขึ้นจากงวดปีที่ผ่านมาเนี่ย ยี่สิบเอ็ดจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ ครับแสดงถึงความต้องการใช้บริการที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วปัจจุบันรถไฟฟ้า บี ที เอส เปิดให้บริการสองสายครับคือรถไฟฟ้าเฉลิมพระเกียรติสายหนึ่งหรือสายสุขุมวิทสายสีเขียวอ่อนระยะทาง สิบเจ็ด กิโลเมตรเมื่อแรกเปิดให้บริการแล้วก็อีก ห้าจุดสองห้า กิโลเมตรสำหรับส่วนต่อขยายครับและรถไฟฟ้าเฉลิมพระเกียรติสายสองหรือสายสีลมสายสีเขียวเข้มระยะทาง หกจุดห้า กิโลเมตรเมื่อแรกเปิดให้บริการแล้วก็อีก สองจุดสอง กิโลเมตรสำหรับส่วนต่อขยายฮะโดยมีสถานีทั้งหมด สามสิบสอง สถานีครับณวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก วันวาเลนไทน์พอดีเลยนะฮะเชื่อมต่อทั้งสองสายที่สถานีสยามแล้วก็รวมระยะทางทั้งสิ้น สามสิบจุดเก้าห้า กิโลเมตรครับส่วนต่อขยายของสายสุขุมวิทเนี่ยอย่างแรกครับคือส่วนต่อขยายจากสถานีแบริ่งไปยังเคหะสมุทรปราการครับคาดว่าจะเปิดให้บริการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ แล้วก็สองครับส่วนต่อขยายเคหะสมุทรปราการบางปูครับคาดว่าจะเปิดให้บริการในพ.ศ. สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ครับและอีกสามส่วนต่อขยายคือส่วนต่อขยายหมอชิดส่วนต่อขยายสะพานใหม่คูคตแล้วก็ส่วนต่อขยายบางนาสุวรรณภูมิครับตอนนี้ยังไม่มีแผนกำหนดการเปิดใช้บริการความคืบหน้าของโครงการนะครับส่วนต่อขยายแบริ่งสมุทรปราการในขณะนี้เนี่ยกำลังเริ่มก่อสร้างทางวิ่งยกระดับพร้อมสถานีอีกเจ็ดสถานีครับได้แก่สถานีสำโรงปู่เจ้าสมิงพรายช้างเอราวัณศาลากลางศรีนครินทร์แพรกษาแล้วก็สถานีเคหะสมุทรปราการครับรวมถึงงานที่กำลังก่อสร้างสะพานข้ามคลองสำโรงศูนย์ซ่อมบำรุงและก็อาคารจอดรถเข้าไปด้วยครับโดยการก่อสร้างทั้งหมดมีระยะเวลา หนึ่งพัน สามร้อยห้าสิบ วัน วงเงิน หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านบาทแล้วครับ และในอนาคตจะมีโครงการก่อสร้างโครงสร้างฐานรากสถานี สอง สถานีครับ ได้แก่สถานีโรงเรียนนายเรือและสถานีสายลวด และผู้ว่าการรถไฟฟ้าขนส่งแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟมครับ ได้ออกมากล่าวว่าโครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพูช่วงแครายมีนบุรีและส่วนต่อขยายสีเขียวช่วงหมอชิตสะพานใหม่คูคตเนี่ยนั้นเกิดการล่าช้าขึ้นเล็กน้อยครับ ซึ่งสามารถเร่งเวลาก่อสร้างได้โดยได้เตรียมเสนอต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในเดือนสิงหาคมนี้ และคาดว่าจะสามารถเปิดประมูลหาผู้รับเหมาในเดือนตุลาคมปีนี้ครับ ส่วนรถไฟฟ้าสายสีลมเนี่ยมีเพียงส่วนต่อขยายสนามกีฬาแห่งชาติยศเสยังไม่มีแผนกำหนดการเปิดให้บริการที่แน่นอนครับกำลังสนุกกันเลยใช่ไหมครับท่านผู้ชมอ่าเราหยุดเรื่องรถไฟฟ้า บี ที เอส ไว้เท่านี้ก่อนครับ แล้วก็อย่าลืมติดตาม I Know You Are Known ในช่วงต่อไปครับ กับตอนรถไฟฟ้ามาหานะเธอ สอง ในรถไฟฟ้าใต้ดินกับ Airport Link ครับ สวัสดีครับ วันนี้ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก
กลับมาสู่ช่วงที่สองของรายการ GEN-I นะครับเออถามนานิเลยแล้วกันว่าเป้าหมายในการลงทุนของนานิเนี่ยคืออะไร
อืม
ค่ะก็นานี้มองการลงทุนเป็นเหมือนการปลูกต้นไม้เนาะคือเราอะสามารถเลือกได้ว่าเราจะปลูกแบบถั่วงอกเพื่อจะกินพรุ่งนี้เลย
อืม
หรือว่าเราจะปลูกอะไรที่มันใหญ่กว่านั้น
อืม
เพื่อให้มันให้ร่มเงาเราได้ในอนาคต ดังนั้นการลงทุนของนานี้เนี่ย เอ่อทำเพื่อหวังจะปลูกต้นไม้ใหญ่ๆนะเพื่อให้เราบรรลุอิสรภาพทางการเงิน
อืม อืม
อย่างที่นานี้ได้บอกในหนังสือคือวงจร ห้าสิบเจ็ด ปี
ค่ะ
นะคะก็คือวงจรที่เราเรียนเรียนเรียนทำงานทำงานทำงานกว่าจะเกษียณก็เป็นยายเพิงใช่ไหมคะ
อ่า
เออ
อ่านานี้ก็อยากจะหลุดจากวงจรเนี้ยตอนอายุสามสิบห้าแล้วนานี้มองว่าการลงทุนนี่แหละจะเป็นสิ่งที่ให้อิสรภาพกับนานี้จากวงจรนี้
อืมสุดยอดมากแล้วเป้าหมายทางชีวิตของนานี้ล่ะคะ
อืมค่ะ ค่ะเป้าหมายในชีวิตนะก็คืออยากจะ live a meaningful life ก็คือใช้ชีวิตที่มีความหมาย ทีนี้มันแปลยากเนาะหมายถึงว่าแบบ definition มันคืออะไรกันแน่ อย่าง
อืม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 
เออ
สำหรับนานี้ก็คืออยากใช้ชีวิตที่มีความหมายกับตัวเอง ครอบครัวแล้วก็สังคม สำหรับตัวเองก็คือนานี้อยากใช้ชีวิตแบบอยากทำอะไรก็ทำได้แบบไม่มี limit เนาะใช่ก็แบบอยากไปเรียนขับเครื่องบิน
ตามใจอืม
อยากไปโดดหออยากไปทำบ้าอะไรก็คือไม่มีห่วงใช่ป่ะคะไม่งั้นถ้าทำงานอยู่เงี้ยมันจะมีห่วงตลอดเฮ้ยวันจันทร์เจ้านายจะถามอะไรหรืออะไรเงี้ยใช่ไหมทีนี้อยากจะมีความหมายให้ครอบครัวก็คือครอบครัวแบบอยากจะแบบลูกอยากจะเรียนที่ไหนนี่หาแฟนยังไม่ได้คิดถึงลูกแล้วแต่ว่านะคะก็คือแบบเออแบบลูกอยากเรียนที่ไหนก็คืออยากก็คือส่งได้อะไรเงี้ยแล้วก็แบบมีเวลาให้ครอบครัวตลอด
ค่ะ เออเออ ค่ะ
อะไรแบบเนี้ยแล้วก็เพื่อสังคมก็คือ เออนานี้อยากแบบถึงเวลามีเงินเยอะๆแล้วอยากจะ give back ให้สังคมบ้างใช่แล้วถ้าสมมติมีเงินมีทรัพย์สินเยอะเนี่ยเวลามี
ค่ะ
disaster ที่ไหนแบบมีสึนามิอะไรนานี้ก็จะมีเวลาแล้วก็แบบหอบของไปช่วยได้เลยอย่างเงี้ยนานี้ว่าแบบมีความ
อ่าอ่าอ่า
อืม
หมายมาก ค่ะ
ดีมากๆเลยอย่างนี้ใครเป็นแรงบันดาลใจให้กับนานิคะ
อ่าแรงบันดาลใจเรื่องนี้เลยก็คือคุณตันโออิชิเลยค่ะเพราะเขาเป็นคนร้วยที่แบบ
โอ
มีสองเรื่องที่นานิชอบเขาก็คือหนึ่งเขารวยมาจากแบบครอบครัวที่ไม่ได้แบบอะไรมาก คือเหมือนเขาใช่เป็นการสู้ชีวิตขึ้น
เป็นการสู้ชีวิตอืมใช่ไหม
สร้างขึ้นมาเองเลยกับมือ
มาแล้ว ถูกแล้ว
ครับ
อืม
เขาแบบมีโอกาสเรียนได้จบแค่มัธยมอะไรเงี้ยเนาะแล้วเขาสามารถทำตัวเองขึ้นมาถึงจุดนี้
อืม
แล้วเขาพลาดมากี่รอบเขาก็ไม่เคยยอมแพ้นะเรื่องที่สองก็คือเขาพอขึ้นมาถึงจุดนี้ได้แล้ว
ใช่
แล้วเขาแบบให้คืนสังคมจริงๆ คือเขามีหนังสือแบบอะไรวิถีคำตันวิถีไม่ตัน
อ่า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 
อ่าอ่าอ่าใช่
แล้วก็แบบรายได้ก็คือให้มูลนิธิของเขาหมดเลยนะ
อ่าฮะ
อืม
คะเนี่ยเจ๋งมากๆเลย เป็นแรงบันดาลใจอยากเป็นเหมือนคุณตันค่ะ
ค่ะ อืมสุดยอดมากๆเลยนะคะหลายๆคนก็จะสามารถนำคุณตันแล้วก็นานินะคะเป็นแรงบันดาลใจได้ช่วงหน้าค่ะเราจะมาดูกันว่านานิสามารถสร้างเงินล้านก่อนเรียนจบได้จริงๆเหรอสักครู่เดียวค่ะ
กลับมาสู่ช่วงที่สามของรายการ GEN-I นะครับ
ค่ะ
อ่าเบรกนี้เราก็จะมาคุยกันนานิว่าสร้างเงินล้านก่อนเรียนจบ
ทำได้ยังไง
ทำยังไง
อ่าค่ะ ก็ ทำยังไงก็มีแค่สามอย่างเท่านั้นค่ะนะ เอ่อก็คืออดออมหารายได้เสริม
อืม
แล้วก็ลงทุนคือติดสปริงให้เงินเนาะ
โอ
อืม้
อดออมนี่ก็คงทุกคนคงได้ยินมาหมดแล้วเนาะว่าแบบเออพอได้เงินมาต้องเก็บก่อนใช้นะอะไรอย่างงี้
ค่ะ
ครับ
นานี้ใช้วิธีแบบพอได้เงินมาปุ๊บก็คือฝากเข้าธนาคารเลย แต่เดี๋ยวนี้ก็คือเขาเข้าแบงค์ให้หมดละ
อ่า
อืม
คือเราอย่าถือเงินสดเยอะเพราะว่าพอมีเงินสดเยอะในกระเป๋ามันก็แบบ
จ่าย
ใช้
มีเรื่องอยากจะ
ง่าย
ใช้
ใช้ใช่ป่ะพอถ้าสมมติแบบในกระเป๋าเรามีตังค์อยู่ร้อยเดียวเงี้ยเราจะคิดแบบเฮ้ยเราควรจะเดินไปกดตังค์แล้วกลับมาซื้อหรือเปล่าอะไรแบบนี้
อืม อ่า
นะอันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะทีนี้หารายได้เสริมเนี่ยคือเรียนอยู่ก็หารายได้เสริมได้นะ
ค่ะ
เพราะเราไม่ได้เรียนยี่สิบสี่ชั่วโมงใช่ไหมเราก็
ใช
อ่าค่รับ
แบบ ขายของก็ได้อย่างนานี้ใช้วิธีสอนหนังสือ
อืม
เชื่อว่าหลายๆคนถ้าเรียนแบบเอ่อ บี บี เอ อะไรเงี้ยก็แบบสอน เอส เอ ที ได้เนาะเด็กๆ
อ่าอ่า
อืม
ที่อยากเข้า บี บีเอก็คือต้องสอบพวกนี้ทั้งนั้น
ครับ
แล้วมีสอบอะไรอีกนะคะ อะไร จี แมทอะไรจุฬาเอออันเนี้ย
แกดแพดอะไรอย่างงี้ป่ะ
ซียูเทค
สอนสอนเด็กรุ่นน้องได้นะแล้วนานี้แนะนำคือบางคนหลายๆคนอาจจะแบบใช้วิธีสอนตัวต่อตัวใช่ปะ
อืม
ก็แนะนำพอสอนตัวต่อตัวปุ๊บพอเราเริ่มมีลูกศิษย์มากขึ้นอย่างเงี้ยก็กรุ๊ปเข้ามาแล้วแบบ win-win ก็คือกรุ๊ปเข้ามาปุ๊บลดราคาให้เขาหน่อยเนาะพอกรุ๊ปเข้ามาเสร็จอะเด็กมันก็จะเริ่มติดเราแล้วแบบพยายามสอนให้สนุกเลยนะแบบเออ <laughs> นั่นแหละเสร็จแล้วพอได้เด็กเยอะๆขึ้นอะจัดเป็นคอร์สเลยอย่างนานี้อะที่แบบได้ รายได้ค่อนข้างเยอะก็คือมาจากการเช่าห้องแล้วสอนทีเดียวแบบสิบห้าคนแล้วไม่ได้คิดืแบบเป็นครั้งคือปกติเราคิดเป็นครั้งก็แบบได้ครั้งละสามร้อยห้าร้อยใช่ไหมคะ
อ ม
อืมครับ
ทีนี้เราคิดเป็นคอร์สเลยคอร์สละหมื่นอย่างเงี้ย
อืม
สิบห้าคนแสนห้า ป้าบเดียว
เป็นเงินก้อนเลยใช่
อ่าอะไรอย่างงี้ก็คือใช้อย่างเงี้ยแหละแล้วถ้าสมมติจะขายของขาย blog shop ก็คือแบบค่อยๆขายอาจจะแบบแค่ฝากเพื่อนหมายถึงไม่ใช่หมายถึงเพื่อนฝากแล้วเราแบบซื้อเอาเข้ามาทีละชิ้นก่อนพอคนเริ่มติดเราเยอะก็คือขายเป็น
เออ
blog shop แล้วคือขายแบบเป็น mass อะเพราะว่ารายได้อะที่เราจะได้มันเป็นสมการคือรายได้เท่ากับราคาคูณปริมาณที่ขาย คนส่วนใหญ่อาจจะแบบโฟกัสแบบเฮ้ยขายของแพงๆได้กำไรเยอะๆมันจะแบบมามาตรงราคาใช่ป่ะคะ
อืม
ครับ
ค่ะ
แต่จริงๆถ้าเราลองคูณปริมาณให้มันเพิ่มขึ้นอะเห็นผลชัดกว่าเยอะ
อืมก็คือเน้นไปที่ปริมาณมากกว่าราคา
อืม ปริมาณ ใช่ทีนี้ อันสุดท้ายก็คือติดสปริงให้เงิน
ครับ
อันนี้คงน่าเบื่อเนาะถ้าบอกว่าแบบเดี๋ยวนี้เงินเฟ้อกัดกินเงินเราอะไรอย่างนี้ เขาพูดกันบ่อย อันนี้มีข่าวเด็ดเลยตั้งแต่เดือนที่แล้ว
อ่า
อืม
คนจีนเจ๊แกใส่เงินไว้ใต้เตียงมั้ง ไม่ใช่เงินเฟ้อกินนะคะปวกกินเงิน <laughs> ปวกกินเกือบครึ่งหายไปเกือบครึ่งนะ เพราะฉะนั้นแบบแทนที่เราจะเอาเงินไว้เฉยๆให้ปวกหรือเงินเฟ้อกิน หรือว่าแบบปล่อยให้มันโตขึ้นตามดอกเบี้ยเล็กน้อยอ่ะเอามาลงทุนติดสปริงให้เงินกัน
ค่ะ อืม
ใช่ อันนี้โอเค ให้แรงบันดาลใจนิดนึงทำหลายคนอาจจะแบบอ่ะงั้นเรียนจบก่อนค่อยสร้างเงินล้านได้หรือเปล่า เราลองคิดกันดูนะ ถ้าสมมติทำไมทำไมเราถึงต้องมีเงินล้านก่อนเรียนจบ สมมติว่านานี้อายุยี่สิบห้าเรียนจบ
ค่ะ
เออแก่ไปหน่อยนะ แต่นั่นแหละ ก็อาเรียนจบมีเงินล้านหนึ่ง
อืม
ถ้าสมมติลงทุนกำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ต่อปี
อืม
ไปจนถึงอายุหกสิบ เราจะมีเงินเท่าไหร่ ลองทาย
เริ่มต้นที่เงินเท่าไหร่นะ
ล้านหนึ่งตอนอายุยี่สิบห้าแล้วลงทุนไปสามสิบห้าปี
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ทบต้น
อืม
โอ้เอาเอาสักเอาสัก
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
แปดล้านแล้วกันอะ
เอาเอาสักอ่าร้อยล้าน
มั่ว
อืม ไปกดเครื่องเลขดูได้
ๆอ่ะ
ห้าร้อยเก้าสิบล้านค่ะ
อื
อืม
ม
อ่า นี่แหละเหตุผลแรงบันดาลใจนะ ไปสร้างเงินล้านก่อนเรียนจบกันดู
อืมสุดยอดมากๆเลย
ฟังแล้วแบบเฮ้ยง่ายเนาะ
เออ
เออแต่ว่าทำไมคนส่วนมากถึงยังไม่รวย
อืม เหตุผลสามอย่างสำหรับทำไมคนยังไม่รวยเนาะ นานี่คิดว่าแบบเหมือนเรารู้อยู่แล้วอะไอ้สามอย่างที่นานี่พูดไปอดออมหารายได้บาบาบาคนเขาพูดกันเยอะละ แต่สาเหตุที่คนไม่รวยนานี่คิดว่าเป็นเพราะสามข้อเหมือนกันหนึ่งคือไม่อดทน เดี๋ยวนี้แบบผ่อนกันเยอะเนาะแบบมีธน่ชาติ
อืม ใช
flash card ไม่รู้มีผู้บริหารธนชาติดูอยู่หรือเปล่าแต่นั่นแหละเนาะแล้วก็มีพวกอีออนแบบมีแบบไปเที่ยวก่อนผ่อนทีหลังอะไรเงี้ยคือถ้า
อ่าครับ
อืม
ไม่อดทนขนาดนั้นกระปุกหมูบาดเจ็บสาหัสขนาดนี้คือรวยยาก
อืมอืม
นะคะ สองคือกลัวกลัวทำไม่เหมือนคนอื่น กลัวแบบสมมตินานี้จะออกมาลงทุนจะออกมาเปิดติวชั่นอย่างเงี้ย
อืม
อืมครับ
ค่ะ
หลายๆคนก็คงจะบอกว่าแบบเฮ้ยไหวเหรอ
อืม
มีไม่มีประสบการณ์เลยต้องให้คนที่มีประสบการณ์เขาทำนะ logic มันแปลกๆว่ะคือคนถ้าสมมติคนที่มีประสบการณ์ทำได้เท่านั้น แล้วไอ้คนที่มีประสบการณ์ถ้าเขาไม่เคยทำตอนนี้เขาไม่มีประสบการณ์แล้วเขาไปเอาประสบการณ์มาจากไหน
อืม ใช่
อ่า
ถูกไหม
อืม
ถูกครับ
ใช่แล้วทีนี้อ่ะลองคิดกันดูแบบ ถ้าเรากลัวจนไม่กล้าทำอะไรเลยอะแล้วเราไม่กลัวว่าชาตินี้จะไม่ประสบความสำเร็จอะไรเลยมากกว่าหรอ
อืมเพราะว่าเราจะไม่ได้ทำอะไรเลย
ถูกมัน คิดว่าน่าจะน่าอายกว่าแบบเรา ทำเราล้มเหลวอีกเพราะอย่างน้อยเราได้ลอง
ได้ลอง
อืมสุดยอดมาก
ใช่อ่ะ อันนี้ข้อสุดท้ายคือข้อสามนะคะคืออยากไม่พอ
อืม
เหมือนแบบมีแรง drive ไม่พอแล้วแบบพอมีแรง drive ไม่พออ่ะคนเราจะชอบมีข้ออ้าง ที่ได้ยินบ่อยๆคือแบบเฮ้ย
อืม
ไม่ต้องรวยหรอกมีความสุขก็พอ
อ่า
นี่คลาสสิกเลยเนาะใช่ปะอ้าวแล้วทำไมรวยและมีความสุขไม่ได้
<laughs> ถูกครับถูก
อืม
ใช่ไหมลองลองไปคิดตรงนี้ดูนะคะแล้วอีกข้ออ้างหนึ่งก็คือต้นทุนชีวิตไม่เท่ากันเราพ่อเราไม่ได้รวยเหมือนพ่อเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบคือเราเอาความคิดตรงเนี้ยมากักตัวเองเนาะมันถึงไม่รวยสักทีลองดูอย่างแบบเขาเรียกไงอะอย่างนานี้เกิดใน
อืม
middle class และนั่นอาจจะเป็นสาเหตุที่นานี้มีเงินแค่ล้านเดียวก็ได้เพราะนานี้มีแรง push ตัวเองไม่เท่าคุณตันที่เขาแบบเกิดมาไม่ได้รวยขนาดนั้นแบบเรียน เรียนก็แบบเรียนไม่จบมัธยมหรืออะไรสัก
อ่าครับ
ค่ะ
อย่างนั่นแหละ แล้วก็แบบอย่างเถ้าแก่น้อยอย่างเงี้ยพ่อแม่สร้างมรดกไว้ให้เป็นหนี้สี่สิบล้านอย่างเงี้ยเขาถึงได้มีความอยากไง
อืม อ่าอ่า
ดังนั้นอย่าให้ข้ออ้างมาขวางเรา เราควรจะเอาเรื่องพวกเนี้ยมาเป็นแรงผลักดัน แล้วเราจะสามารถมีความมีวันนั้นได้
อืม
อืมเป็นอะไรที่
สุดยอดมาก <laughs> อึ้งไปเลย
อ่าครับ
<laughs> ตอนนี้ก็เห็นนานิเขียนหนังสือด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็อยากให้นานิพูดถึงหนังสือแล้วก็ฝากอะไรให้กับนักลงทุนทางบ้านนิดนึงค่ะ
อ่านี่เลยหนังสือหนังสือ
อ๋อค่ะ อ่าหนังสือเต็มมาเรียบร้อย
อ่าไหน ว้า
อ่า
อ่า สร้างเงินล้านก่อนเรียนจบนะคะ ก็ไม่ใช่แบบเป็นทฤษฎีว่าแบบเฮ้ยจับมือต้องทำอะไรมั่ง แต่ก็คือเป็นแนวคิดที่นานิได้จากการแบบไปเรียนหลาย ๆ ที่ แล้วก็แบบได้จากประสบการณ์ตัวเองที่แบบเคยขาดทุนใน
ค่ะ
Click to Win blah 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 เอามาหลอมเป็นหนังสือเล่มนี้ ก็ฝากด้วยแล้วกันค่ะ
อืม ค่ะ แล้วก็สุดท้ายค่ะ ได้ยินมาว่า Stock Tomorrow เนอะมี meeting ค่ะ ก็อยากจะให้นานิช่วยพูดถึง meeting meeting ครั้งนี้หน่อยค่ะ
อ๋อโหสำเนียงดีมาเลยนะคะ ก็อ่ะ meeting อันนี้เป็น เอส ทู เอ็ม เอ่อ Investor Meeting and Party เนาะ เป็นแบบเขาเรียกอะไรอะปาร์ตี้ของนักลงทุนรายย่อย ส่วนใหญ่เวลาเราไปงานอะไรอะที่มันมีนักลงทุนมารวมกัน จะนึกสภาพแบบเป็นงานน่าเบื่อเนาะแบบพูด
อืม
อืมครับ
สัมมนาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แต่งานนี้ Stock Tomorrow จัดเต็มเลย งานนี้ก็จะเป็นเด็กฝึกงานไปอยู่ในนั้นเหมือนกันนะคะ ไปเจอกันได้นะ อันนี้งานนี้เป็นแบบ relax หน่อย เป็นเวทีแบบขึ้นมาพูดกันขำขัน แล้วก็
ค่ะ
เป็นที่ที่นักลงทุนรายย่อยจะมารู้จักกันสร้าง connection กันได้ค่ะ งานนี้งานนี้ก็อยากไปมากเพราะว่าอยากไปฟังคุณวิชัยทองแตงเนาะ
อื
อืม
ที่เขาแบบรวยเป็นหมื่นล้านเป็นนักเทคโอเวอร์มือ
ม
ครับครับครับ
ฉมังเลย
สุดยอด
ค่ะ แล้วก็จะมีคุณแพทภาววิทย์กับคุณพอภัทรพล
ค่ะ
มาดูโอคู่กันในแบบเขาเรียกอะไรนะ รายการที่เขาจะพูดกันคือหนุ่มหล่อและรวยโคตรอ่าใครอยากติดตามก็เดี๋ยวไปดูกันได้นะคะ
อ๋อน่าสนใจมาก
อ่าครับ
ค่ะ
วันที่สามสิบเอ็ดสิงหาค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะก็ได้ข้อคิดจากนานิมากมายเลย แล้วก็ขอบคุณนานิมากๆเลยนะคะ ที่ให้เกียรติกับรายการค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ถ้าท่านผู้ชมสามารถติดตามรายการย้อนหลังได้ทางเว็บไซต์ Stock Tomorrow นะครับทางคอลัมน์ เอส ทู เอ็ม ที วี ครับ
ค่ะ และสำหรับวันนี้ค่ะ เราทั้งสามคนค่ะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ปาร์ตี้ของนักลงทุนกลับมาแล้ว ปีนี้ เอส ทู เอ็ม Meeting and Party มากับคอนเซปต์ ASEAN Miracle เปิดมุมมองการลงทุนต้อนรับยุคทองของกลุ่มอาเซียน โดยทัพนักลงทุนแถวหน้าของประเทศ ทั้งรุ่นเก่าและรุ่นใหม่ ที่จะมารวมตัวกันมากที่สุดอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน นำทีมโดยคุณวิชัยทองแตง ที่สำคัญนะฮะ งานนี้จะทำให้การลงทุนของคุณไม่หนาวอีกต่อไปครับ เพราะคุณจะได้แนวคิดมากมายที่จะทำให้รายย่อยอยู่รอดในตลาดทุนได้ แถมยังได้เพื่อนอีกมากมาย ร่วมเดินบนเส้นทางแห่งการลงทุนไปด้วยกันกับคุณ ลงทุนแบบสนุกและมีกำไร เพราะงานนี้ไม่ใช่การสัมมนา แต่คือปาร์ตี้การลงทุน มันแบบมีสาระ สุดท้ายยังได้ทำบุญร่วมกันอีกด้วย เพราะรายได้ทั้งหมดหลังหักค่าใช้จ่ายแล้ว จะมอบให้กับมูลนิธิช่วยนักเรียนที่ขาดแคลนในพระบรมราชินูปถัมภ์ เสาร์ที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ ตั้งแต่ สี่โมงเย็นถึง สี่ทุ่ม ที่โรงแรมดุสิตธานีสีลม แล้วเจอกันนะครับ The time of maximum pessimism is the best time to buy, and the time of maximum optimism is the best time to sell.
ช่วงเวลาที่เลวร้ายที่สุดคือเวลาที่ดีที่สุดในการซื้อ และเมื่อทุกอย่างฟังดูดีไปหมด นั่นแหละช่วงเวลาที่น่าขาย จอห์น เทมเพลตัน